ทางนี้เป็นเขียดอีโมครับผมหรือว่าเขียดตะโมนะครับเนาะ ขอปากพี่น้องเหมือนเดิมลากขึ้น ขางคันเท่แบบนี้ ผมว่าแมนๆครับ อู้ อู้ ไอ้ลูกหลังนี่ถือสองเสือเลยพี่น้องผม ดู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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ครับสวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆนาๆทุกผู้ทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ณตอนนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อขอบคุณล่วงหน้าพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ครับคำนี้แรงนี้กสิพาพี่พาน้องออกมาหาเลาะปักเบ็ดนะครับหาปูหาปลาคือเก่าเหรอพี่น้องผมตามวิถีชีวิตเนาะครับเนาะผมออกมามื้อนี้สามสิบหลังพี่น้องผมเหยื่อก็จะเป็นเขียดอีโมหรือว่าเขียดกบหน่อยก็มีครับสมกันมาบ่รู้ว่าจับได้จักตัวครับแต่ว่าเบ็ดมาสามสิบหลังส่วนไม้ของผม ก็สิเป็นนี่ครับยาวลงไปนี้เลยขั้นหน้านี่ครับขั้นแท้นี่จนเท่าที่เบ็ดสีเบิดนะครับเนาะใส่สองขางซ้ายขวา อยู่ปลาลึกไกลๆก็คือหวยพี่น้องก็หวังว่ามันจะมีปลาขึ้นมาไปลุยครับผมสีคำก่อน มันมาเด้อปูเอ้ยบาดนี่หาอยู่หากิน ประเดิมโดยกบหน่อยครับพี่น้องผมหลังแหลก มันมาเด้อปูเอ้ยลูกหลานหาอยู่หากิน ให้โชคให้มัน เป็นกบหน่อยปีนี้พี่น้องผมอ่ะใส่เลยครับ เดี๋ยวรอยครับ ไปต่อไปครับผม ทางนี้เป็นเขียดอีโมครับผมหรือว่าเขียดตะโมนะครับเนาะ ขอปากพี่น้องเหมือนเดิมเพราะว่าใส่ในหน้าเข่านี่ขันกอขามันใส่ยากพี่น้องผม ไว้ใส่ในหวยเขาจังกอขานะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยหลังที่สองครับผมมันมาเด้อ เดี๋ยวลุยเงาๆลงไปเลยพี่น้องอู้แดดแจ่มแห้งหาโมงแรงแล้วครับนี่แต่ว่าแดดแจ่แดดแจ่มแห้งไปลุยลงไปน้ำกัน โอ้หมองนี้เป็นเครื่องปลาพี่น้องผม ผมก็สิใส่ไปนี่เลยครับหลังหนึ่ง หมองตีเครื่องมันครับ จากคลิปที่แล้วได้สองตัวพี่น้องเมื่อคลิปนี้สิได้จักตัว เรียบร้อยครับผมหลังที่สาม น้ำไหลดีครับ ใช้สองขางเลยครับผม อ่ะลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นจังได อันนี้เป็นอีโมใหญ่เด้อพี่น้องปลาสิกล้ากินบ่ เกี่ยวเหยื่อนี่ปากบนปากล่างนำกันได้เบิดพี่น้องหรือสิปากบนอย่างเดียวก็ได้เด้อครับเด้อ เสร็จเรียบร้อยครับผม มาเด้อไปลุยกันต่อพี่น้องผม นำหมดเลยครับ เสียงเขียดห้องครับ เอานี่พี่น้องผม โอ้แต่ว่า หมองนี้น้ำตื้นแห้งครับ เพื่อปลามาเล่นน้ำตื้นเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับ ดู โอ้เกือบตกน้ำ มื่นมื่นมื่น เอาพอได้รุ่นต่อไปครับมาพี่น้องผม เอานี่หลังหนึ่งครับผมตรงขามกันเลยพี่น้องผม มาตรงขามกันเลย ตรงขามกันเลยครับผม เขียดโม่ใหญ่ก็เอากบใหญ่พี่น้องเอ้ยเขียดโม่ใหญ่ก็เอาปลาข้อใหญ่พี่น้องผม เขียดโม่ใหญ่ก็เอาปลาข้อใหญ่ เหยื่อเขียดนี่ส่วนมากสิเป็นไอช่อนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผมตอนนี้ผมก็ใส่เบ็ดมาได้ประมาณสิบหลังแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวใส่ไปให้มันแล้วก็นะครับเนาะพี่น้องอย่ามันค่ำก่อนครับย่านฝนตกก็ปานนั้นครับเดี๋ยวเราจังมาลุ้นน้ำกันตอนยามครับว่าสิมีตัวมีแต้มบ่นะครับเนาะเดี๋ยวผมลุยก่อนครับผม ผมยางกลับมาพี่น้องขั้นนั้นมันกลมแปลกๆครับ กลมแปลกๆครับผมสิไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันดึงเข้าฟังพี่น้องใจบ่ดีแล้วคันดึงเข้าฟังนี่ครับ อุ้ย อีหยังน้อครับนี่ผมย่านแมนอยู่ <laughs> หวังว่าสิบ่แมนเด้อพี่น้องเอ้ย ดึงเขาฟังแบบนี้ย่านแม่นบักโตยาวเนาะครับเนาะ หวังว่าสิบ่แมนไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็มีสายตึงพี่น้องผม อุ้ยโดนโดนโดนพี่น้องโดนอุ้ย คือสิเอาแต่หัวคำแท้ ห้วยห้วย อู้โดนพี่น้องโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วครับ อุ้ย เอาแล้วมื้อนี้ ได้การเด้อครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอว่างก่อนอย่ามันหลุด โอ้ตัวสวยพี่น้องตัวสวย เปิดครับ มาแล้วครับผมโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้หมาตัวหัวเว้นพี่น้องมื้อนี้มีแต้มครับมีแต้มตัวสวยครับ ใส่ปนอิ่มครับนี่ ได้การเด้อครับพี่น้องผมนี่ โอ้เบ็ดใหม่ครับ บ่มีหลุด นี่ครับผม เรียบร้อย ฮะพี่ครับเหลือเหยื่อสองตัว ได้ใส่ไว้คือเก่าครับ มันหมานอีกเด้อ หนึ่งทุ่มพอดีพี่น้องผม ออกมาเลาะเบิ่งเบ็ดจักรอบหนึ่งครับผมเหลือเขียดอยู่สองสามตัวนะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นตะคือบ่ครับ เสียวๆบักหลากใส่งัดแท่น้ำกับปานนั่นครับ มาเลาะเบิ่งเพื่อได้เปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ เป็นตาสิได้เปลี่ยนเหยื่อบ่นะครับเนาะหลังนี้อยู่ดีแล้วครับเด้อพี่น้องผม เลาะเบิ่งแบบไวๆครับ คือทีแล้วหลังนี้ถือตอนย่างลบมาครับ รอบนี้ก็นิ่งครับผม เขียดยังอยู่ดีครับ เขียดขึ้นกอเขา บักอยู่มุมนี่ มันกินหลังนี่แล้วมันมันพลาดไปแต่อู้กลมแบบคักพี่น้องผมย่านอยู่ครับ เบื้องหลังนี่ก่อนครับ เอ้ยหลังนี้ก็มีอาการครับดึงไปข้างทึ่งกอเขาอีหลีพี่น้องผมบ่มีครับหลังนี้ เบื้องหลังนี่พี่น้อง ลากขึ้น ข้างคันแท้แบบนี้ ผมว่าแม่นๆครับ ไปล่ะ บ่กล้าเข้าใกล้ปานใด หลุดไปแล้วครับผม เนาะแต่ว่า บ่มีครับ ไข่อยู่ <laughs> ตื่นเบิด เดี๋ยวใส่เหยื่อไปครับสองหลังคูเลยเขียดสองตัวพอดีครับผม หลังนี้บ่มีครับ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่หันครับพี่น้องผมไปเบิ่งน้ำกันครับ หมาละบ่ ใช่ละ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่เด้ครับ อู้นี่ครับมีครับแต้มหนึ่งครับผมแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ แต้มที่สองครับผม โอ้ โอ้โห ตกน้ำไปจ้อย ว้าสำปล่อยขึ้นครับ ได้จ้ะงานนี้เอามาปล่อยใช้งานนี้พี่น้อง <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับผมได้ตัวหนึ่งปล่อยตัวหนึ่ง หยวนหยวนกันไป โอ้ กบขึ้นกอเขา บ่ได้มีแต้มครับพี่น้องผม มีแต้มเดียวเท่าที่ปล่อยไปนะครับ ส่วนมากมีแนวมากัดเขียด เหลือเครื่องหนึ่งเหลือเครื่องหนึ่งประมาณเจ็ดหลังครับ บ่มีเหยื่อเปลี่ยนพี่น้อง หาเหยื่อมาก่อนครับจังสิมายามใหม่พี่น้องผมจังพอกันครับ สวัสดีตอนเที่ยงคืนครับพี่น้องผม ออกมาเลาะยามเบ็ดน้ำกัน เบิ่งผลประกอบการน้ำกัน ว่าสิมีโตมีแต้มบ่นะครับเนาะ ผมบ่มีเหยื่อเลยครับพี่น้องเด้อก็เป็นว่าหลังไดหลอนก็สิปล่อยไว้หลังไดถือก็สิเอาปลานะครับเนาะ จาก การใส่แล้วตอนหัวค่ำย่างลบมาได้แต้มหนึ่ง สิคือบ่นะครับเนาะ ผมมาเลาะเบิ่งรอบหนึงแล้วนะครับ ช่วง หนึ่งทุ่มก็ถือตัวหนึ่งอยู่พี่น้องแต่ว่าหลุดมือไปแล้ว <laughs> มาเบิ่งรอบนี้ครับ โอ้ หกนะจังหน่อยนะพี่น้องอยู่นี่เจ็ดหลังครับไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง มีตัวมีแต้มบ่ อยู่ดีครับผม บ่มี แนวตองเลยครับ เสียงหมาเห่า เสียงคนเมา มีทุกรูปแบบครับพี่น้องผม <laughs> มื้อนี้ อยู่นี่เจ็ดหลังครับ อืมเขียดบ่ดิ้นแล้วครับตัวนี้ เสียงป่าสวบอยู่เด้อครับพี่น้องแต่บ่กินเบ็ด เขียดขึ้นกอเขาครับเอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับผม ต่อไป หลังนี่เอียงเอียงพี่น้องอู้ มีเอียงเอียงครับ มีเอียงเอียง อู้ อย่าเผาด้วยลูกเด้อ มีตัวครับมีตัว ขอตั้งกล้องจะเข้านึง โอ้ มาแล้วครับผม โอ้โห เอาเรื่องครับพี่น้องผมมาแต้มหนึงแล้วครับ แต้มสวยอยู่ครับ ฮะนับสองเด้อพี่น้องเด้อวังคำแต้มหนึ่ง รอบนี้อีกแต้มหนึ่ง เขียด ตัวเก่านี่แหละครับผม บ่ดิ้นกับบ่เป็นหยังดีกว่าบ่มีเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ได้การอยู่ครับ ฮะ มาแล้วครับ ยังอยู่ดีอยู่ครับผม เขียดสบายดีมาที่นี่ก็อยู่ฟังปุ่นครับไป หลังอยู่มุมๆนั่นเสียวอย่างเดียวครับผม ย่านบักตัวเหงาครับ มันลากเขา ขั้นเท่ โอ้อยู่นี่ก็บ่มีครับ โอ้มีปลามาอยู่ครับนี่มานอนเฝ้าแต่บ่กินเหยื่อครับโอ้ ปกติครับผม ดูตัวนี้สะบัดขึ้นไปก่อเขาครับ เบิดมันไม่เหยื่อเลยพี่น้องผมผมก็สิบ่ได้เปลี่ยนครับ ตัวได้หลอนก็คือหลอนเนาะพี่น้องเนาะไป เขียดโดดขึ้นกอเขา เบิดแล้วครับเบ็ดเฮาพี่น้องผม ก็ได้เพิ่มมาอีก แต้มหนึงนี่ครับ รวมเป็นสองแต้มเนาะครับเนาะถ้าลุ้นกันมื้อเช้าอีกรอบนึงพี่น้องผมว่าสิมีตัวมีแต้มบ่ครับผม คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์พี่น้องสุภูทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องผม อีเกิงยังบ่ทันลงอยู่ครับตีหาเครื่องแล้วครับผม ไปลุ้นผลประกอบการนำกันยามมื้อเช้า มีตัวมีแต้มบ่ จากที่ได้หัวค่ำแต้มหนึ่งตอนกลางคืนตอนดึกอีกแต้มหนึ่งครับผมไปลุ้นนำกัน สิมีแต้มที่สามหรือบ่นะครับเนาะ ลุยครับ บ่ค่อยมีปลาปานใดครับสิว่าบ่มีอุ้ย หลังแรกก็เอาแล้วพี่น้อง อุ้ย โอ้ โหแต่สิกำลังสิว่าบ่มีปลาพี่น้องคือจังตีงยึกอยู่หั่นน่ะ แม่นไปแล้วบ่ โอ้ โอ้ ใจเย็นลูกพ่อใจเย็นโอ้ โอ้ ขึ้นมาโอ้ โอ้ แบบนี้พี่น้อง ของแท้ได้แน่นอน โอ้โห เกือบบ่ได้ โอ้เกาะนินมินมินนะครับผม โอ้โห เกือบไปแล้ว
ได้เรื่องได้เรื่อง มินมิน โอ้ยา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  เข้าไปนี่เข้าไปนี่เออ ฮะ นี่นะแม่ บ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้องมันมืนได้บ่เนี่ย ลงไปนั่นแหละมาแต้มหนึ่งแล้วครับผมตัวสวย โอ้ จมบ่ได้ตัวนี้จมถือกเลยตัวนี้จมอีกก็น่า บ่มีปลายบ่แถวนี้ <laughs> อยู่อยู่ฝั่งนี่ สามหลังครับผม อยู่ฝั่งนี่สี่หลัง แต่ว่าแนมเบิ่ง หลังนี่ฝั่งทางนี้ บ่ถือครับ เขียดก็บ่มีชีวิตแล้วล่ะ อันนี้ สายตึงๆพี่น้อง จับเบิ่งก่อน โอ้เขียดดีอยู่ในกอเขาครับ ไป หลังนี้บ่ถือครับ อยู่ดี อ๋อ นี่หลังหนึ่งครับ บ่โดน อยู่นี่อีกสองหลัง ไม่โดนครับผม อีกหลังสุดท้ายเมื่อคืนอยู่พี่ครับ ที่มันถือเนาะครับเนาะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผม อ่ะเบิร์ดเราเจ็ดหลังฟังท่านี้ของเฮาเดี๋ยวข้ามไปฟังพูดครับอยู่กับแท้ตัวพูด ปลากระสวบดีอยู่นะครับ ฟังนี่ก็ได้ แต่มันบ่กินเบ็ดครับ มันอาจสิไหม้อยู่ นี่ครับ สบายดีเขียดหอดเสายังดีดเสืออยู่ ไป รอเบิ่งก่อนครับ อู้โดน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  โดนโดนโดนครับผมเอาละ แต้มที่สองของยามมื้อเช้าครับ หลังนี่ถือสองเสือแล้วพี่น้องผม นี่ครับผม ได้การได้การ อย่าหนีอย่าหนี อืม ลงไป นี่ครับผมหลังหมานพี่น้องจัดสองแต้มครับหลังนี่โอ้โห เดี๋ยวเอาสีแดงป้ายไว้พี่น้อง <laughs> หลังหมานเอาสีแดงป้ายไว้ งานนี้แหละไปแต่ถือแห้งครับ เสียงป่าสวบปั๊วปั๊วอยู่งานนี่แถวแถวโฮมจานนะครับ ผมก็เงือดคือกันมันบ่ถือเนาะให้จะได้ได้เนาะพี่น้องเนาะ อีกสองหลังครับ อยู่หัวมุมนี่ บ่มีแต้มครับ อยู่ฝั่งนี้สะบัดขึ้นเทิงหลอดได้ขึ้นครับบ่ได้รุ่นหลังนี่ เอ้าเดี๋ยวเราไปทั้งปุ่นต่อพี่น้องผมบัดนี้ ลุยกันต่อครับ เมื่อครับเขียดดินหอดเสาครับ โอ้โดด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อโอ้โหยุบยับยุบยับครับผม ใส่ละ โอ้โห ใจเย็นใจเย็นลุงพ่อใจเย็นใจเย็น หัวงานนี่มันมีป่าพี่น้อง ขึ้นมาโอ้โห แบบไงพี่น้อง โอ้โหนี่ล่ะแม่ ใจเย็น โอ้ โหงามครับ เกาะเมียนๆนึงพี่น้อง อืม แต้มที่สามของเสานี่ครับโอ้มาหมานย่ำเสาพี่น้องผม จังสี่เลยแม่ซ้ำนี่กับหมานแล้วเด้อผมขออนุญาตใส่ข้าวมาหมานพี่น้อง <laughs> ไปลุยกันต่อ มันสวบอยู่เงากกจานนะครับเมื่อคืน มาถือตัวหนึ่งเหรอ ว่าหัน มาสวบอยู่นี่ครับ ดังแห้งเติบอยู่คือว่าสิตัวใหญ่ครับ บ่กินเบ็ด เลี้ยงลูกบ่จ้าครับ หลังนี้ตั้งแต่เมื่อคืนหลอนครับผมบ่มีอาการดอก ไปลุยต่อครับ หมานละเด้อ หลังนี้ก็นิ่งครับผม ช่วงน้ำขึ้นต้องขี่กระเดือนเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ก็สบายดีครับ หลังนี้ล่ะอู้โดนพี่น้องโดน โดน แต่ว่าบดิดแล้วครับอู้ยโอ้โห นับแต้มเป็นแต้มที่สี่แล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับ ฮะ เข่าทาเว้ย เก็บครับผม ปลายังสวบปั๊บปั๊บปั๊บอยู่กลางน้ำครับผม เดี๋ยวขันผมหาเหยื่อได้อีก สิมาใส่ฟังปุ่นครับกันแท้ปุ่น กันแท้นี่มันคนใส่ดูหรือมั้งผมว่าเห็นห้อยใส่อยู่ครับ สองสามหม่องอยู่ หลังนี่ก็นิ่งครับ เขียดยังขาไกลห่างเสยอยู่ เบิดแล้วครับเบ็ดเหลือสองหลังสุดท้ายแนมไปบ่ตีงเลยครับ นี่โอ้อยู่สบายดีจนฮอดเช้าบ่มีหยังมาเฮ็ดหยัง นี่ครับ หลังสุดท้ายพี่น้องผม ดิ้นเสยอยู่ เบ็ดเบิดแล้วครับพี่น้องผมมาเบิ่งผลงานนำกัน สำหรับ รอบเช้าครับหมานที่สุดครับมื้อนี้ มีแต่ตัวตัวสวยๆครับอือ อือ ตัวละสามขีดสี่ขีดก็มีครับหมานพี่น้องผม ขอบบุญขอบคุณพี่ๆนานาทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาให้กำลังใจช่องน้อยๆช่องนี้ครับจะได้กระฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อสำหรับการใส่เวทมื้อนี้ขออนุญาตใส่คำว่าหมานพี่น้อง <laughs> สำนี้ก็ถือว่าหมานสำหรับผมแล้วนะครับเนาะมันหายากครับป่าช่วงนี้มันกำลังขึ้นจากห้วยมาใหม่พี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม